ทางด้านของธิอาโก้ลูกชายของราฮีม สเตอร์ลิงครับเขากำลังจะได้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพลูกหนังโดยการเซ็นสัญญาเข้าอคาเดมี่ของทางอาร์เซนอลต้นสังกัดที่เพิ่งจะยืมตัวพ่อของเขาเข้ามาใช้งานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งแม้ว่าทางด้านของสเตอร์ลิงครับอาจจะไม่ได้ไปต่อกับอาร์เซนอลแต่ลูกชายของเขาอย่างธิอาโก้จะได้ลงเล่นให้กับสโมสรในทีมรุ่นอายุไม่เกิน เก้า ปีนั่นเองแหละครับ โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาครับสเตอร์ลิงเขาเก็บข้าวของย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมกับทางอาร์เซนอลในสัญญายืมตัวเพื่อเป็นตัวเลือกและมิติในเกมรุกทางฝั่งตำแหน่งริมเส้นให้กับมิเกล อาร์เตตาแต่อย่างไรก็ตามครับผลงานส่วนตัวของเขานั้นดูจะน่าผิดหวังในการลงเล่นให้กับทัพปืนใหญ่ เพราะเนื่องจากสเตอร์ลิงได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่เจ็ดเกมเท่านั้นแถมที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือเขายิงได้เพียงแค่ประตูเดียวในทุกรายการมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับที่ในท้ายที่สุดแล้วเขาจะโดนทางด้านของอาร์เซนอลส่งตัวกลับไปยังเชลซีในอีกไม่ช้านี้อย่างไรก็ตามครับในช่วงระหว่างที่ราฮีม สเตอร์ลิงนั้นกำลังจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมลูกชายคนโตของเขาอย่างธิอาโก้ สเตอร์ลิงกำลังเตรียมที่จะเริ่มต้นเส้นทางอาชีพลูกหนังกับทางอาร์เซนอลเพราะหลังจากที่ทางเพจมิลเลียนแฟนสาวของราฮีม สเตอร์ลิงได้ทำการโพสต์รูปดังกล่าวลงในอินสตาแกรมว่าลูกของพวกเขาได้เซ็นสัญญากับอะคาเดมี่อันโด่งดังของอาร์เซนอลแล้วโดยทางมิเลียนได้โพสต์ข้อความในรูปดังกล่าวว่าน่าภูมิใจอย่างยิ่งที่ติอาโก้ลูกชายคนโตของเราได้เซ็นสัญญากับอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลช่างเป็นสิ่งที่สุดยอดกับการได้เห็นลูกเติบโต อุทิศตัวและทุ่มเทตลอดปีที่ผ่านมาลูกสมควรได้รับสิ่งนี้แล้วนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นลูกจึงต้องอย่าหลงระเริงถ่อมตัวและทุ่มเทต่อไปเพราะเส้นทางไม่ได้หยุดแค่นี้ลุยกันต่อข้อความจากมิเลียนแฟนสาวของราฮีม สเตอร์ลิงทั้งนี้ครับแม้ว่าณปัจจุบันอนาคตของธิอาโก้นั้นกำลังเริ่มต้นได้อย่างสดใสแต่พอตัดภาพมายังผู้พ่ออย่างราฮีม สเตอร์ลิงครับอนาคตของเจ้าตัวนั้นยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่หากถูกส่งตัวกลับไปยังเชลซีก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะยังได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอนโซ มาเรสกาหรือเปล่าหรือเขาอาจจะต้องหาสโมสรใหม่ในซัมเมอร์นี้เชื่อว่าอีกไม่นานอนาคตของเจ้าตัวจะดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนแล้วครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ